พ่อกันเป็นผู้เบาไหม
โอ
เป็นดาราไหม
้ มี
มารอบนี้ไหมโอ้ยสุดยอดที่ดีว่ะ
ปาด
อาจารย์ไพบูลย์แม่มารอบนี้เป็นดาราไหม
สุดยอดเลยครับ
มารอบนี้
ดาราอย่างครับ
เป็นดาราเลยครับ ดีใจกับครูไพบูลย์ครับ
ผมดาราเกาหลีเล่นมาครับ
ไอ้ที่มาซาว่าเป็นอย่างนะหลง
หลงปลาอ้อยพูดอะผมเข้าไปมองขอ
ฮะ
แต่ให้เนี่ย
พานมองที่เพิ่นเลี้ยงงัวพุ่นไหมครับ
แต่ให้เนี่ย
เขามาแสดงว่าพี่
ขี่ไปถ่ายรูป
หมุดอยู่ในกลุ่มแม่เห็นบ่
คิดว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่น่ะ
อันเนี้ยส่งมา
เห็นบ่หมุด
เออเห็นบ่
ถือแล้ววันนี้ส่งมาถือครับ
แมนแมน
ก็ผมนั่งของเจ้านี่แหละผมก็บอกวันนี้เจ้าของ
ร่างทรงเขาเจ้าสาวน้อยแม่มัน
เอาของข้า
ไปผู้ใดผู้ไปปักหมุดไปอยู่ป้าอ้อยผู้
แมนมองนั่นแหละครับ
เลือดกระเทยไปหาแลนใหม่แลนไหลไปเช็คอินอยู่แถวนั้นผู้นั้น
แมนเยียบไปพ่อกระเทย
นั่นแล้วขอรูปหนึ่งนะครับ
โอ้ได้ครับผม
3 2 1โอเค
ดีใจไหมมาพอครูไพบูลย์รอบนี้ครูไพบูลย์นะครับ ถือว่าเป็น นะครับบุคลากรที่น่าชื่นชม ผมจำได้ตั้งแต่สมัยนะครับผ้าศิลปินมาโดยไม่มีค่าตัวมาช่วยคือมาช่วย นะครับ ก็เลยนับถือด้วยความจิต ศรัทธาตั้งแต่ตอนนั้นเลย นะครับถือว่าครูไพบูลย์ก็ชื่นชมและให้กำลังใจด้วยดี
ขอบคุณครับบอส ขอบคุณมากครับ
เสมอมากครับมาวันนี้ครูก็พร้อมมาร่วม นะครับ
ที่
พิธีพ่อต้องแสดงน้ำพร้อมครับ
บวงสรวง แสดงน้ำเล่นบ่ครับโอ้ขอบคุณ
นี่
ถือว่าอาศัยไพ่เพิงบารมีของบอสโจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอให้เฮงๆปังๆครับมาอาศัยบารมีครับคือกะสิว่าเป็นพี่ใหญ่ในวงการของบ้านเฮาเลยล่ะครับ
ร้อยเอ็ดครับสิไปงานย่ำไหนครับเนี่ย 2ทุ่มเราได้เนี่ย ครับ โอ้ บ่ปานนั้นหรอกครับ
วงการบันเทิง
บ่ปานนั้นหรอกครับ อาศัยเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับพี่น้องยูทูบเบอร์นี่ครับแมนเบิร์ดกันหลายๆช่องอยู่นี่มาแง่งกันนะครับ
โอ้สุดยอดครับ ครับผมโอ้ยินดีหลายขอบคุณหลายๆขอให้
มาอาศัยกัน อันนี้
กินเขามาไว้เราเป็น
ใครออกเฮงๆปังๆ500
ครับ
ล้านมันหน่อย
โอ้เมียนว่าคู่ปาดว่า
ผมเห็นเพชร 500บ่ได้
บู๊ยกำลังใจไหม
มันต้องพันเพราะว่าเขาร่วมตัว
แสดงว่า
เนาะ
อินฟูคนดังศิลปินดารานักแสดง
ขาวๆ แมน
ที่สำคัญเลยโอ้แฟนเพลงถาเบิงเพราะว่าฐาน
เนาะ
FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะเนี่ยแล้วก็หลายแห้งครับผมว่าเพิ่นถาเบิงครับ
บ่ยากเป็นบ่ตั้ง
เจ้าได้กับฝากพี่น้องนะครับ เมืองแย่งมันนี่ดีใจครูไพบุญนะครับวันนี้ครูไพบุญไม่ทิ้งกัน
เว้าเองนะ บ่หอดจกใส่นะ
นะครับ
จับมือแล้ว
เดี๋ยว เรียกก่อน
บอกว่าบางหันผู้ไพบูลย์บอกแล้ว500ไม่พอ
บอจกใส่เด้อสัน
ต้องล้านครับเอ้ยต้องพันเออหันพ่อครูไพบูลย์จกใส่เด้อ
ต้องพัน จก
ให้มันพอพันนะ
โอ้ยตอนนี้มันสิมีเท่าไหร่จกไว้ก่อนบ่ ถึงจังใดก็ต้องถึงครับเพราะว่าคนอีสานเฮาน่ะสามัคคีกันซอยกัน
นี่นะครับเอาขอบคุณตัวกำลังใจครับ แต่ว่ามื้อนี้จะเฝ้านี้จากนี้ข่อยไปรอเพียงกลับมาประมาณ6 ทุ่มตีหนึ่ง
เออกระทาอยู่เนี่ยล่ะ
พ่อกันอยู่นี่เด้อ
ถ่ายอยู่นี่แหละครับ
ทาอยู่เนี่ยล่ะ
ขันเฮียบ่เมียก่อนครับ
ไว้
ยัง
เยี่ยมมูยองตี 3
อยู่ได้เนี่ยอยู่ได้ตกลงกันแล้ว
เอาโอเคครับพอกันครับ
โอเคครับดีครับ
ครับ
เอาไฟคือบ่ติดบ่
บ่ยากเด้อ
แม่
ไฟบ่ติด
ผมไปก่อนมันสิบ่ทัน
กลับไปงานก่อนเลยครับ
โอ้ นี่ เอาอาจารย์บ่เอาตีนี่จัดหนักไหม
ผมบ่กิน
นี่ไหม ฮะ
สุดเลยดิ
บ่อยากเลย
นี่แหละมั่วที่ว่าสิแจก แมนอยู่บ่
โอ้ย
บ่แมนคนละตัวบ่
คนละตัว
อาจารย์สวัสดีครับ
เอาว่ามันคุ้ยติคือขาใหญ่แท้
มาครับอาจารย์ไพบูลย์ครับ
ว่ามันคุ้ยติ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คือขาใหญ่แถวขาจอกกันว่างัวไหม โอ้ยคุ้ยดอนตัวนี้
เอามาขาหนึ่งก่อน
ขาคุ้ยว่าเป็นงัวดอกเขาตัวขายเขาปาดหนังออกแล้ว
กินกิน
นี่แม่
กินกินก็เนี่ยแม่
นี่แม่
เฮ้ยก็กินคือ
เออ
ขออนุญาตด้วยนะครับ
โอ้ยอาจารย์ไพบูลย์จัด
ปกติไม่ค่อยได้กินได้ครับ แม่บ่ให้กินครับ
โอ้โอ้แม่ได้ป่ะครับ
แม่นครับ
แม่
แม่กินข้าวโค้งให้ใส่จานกินบ่ได้ต้องข้าวโค้งเท่านั้น
ต้องกินขาโค้งน้ำจิ้มยุทธโอพีนะครับเนาะ
จัดเลยครับ
อู้
อืม
ทดสอบ
บ่ได้กินกาแฟเลยมาสองมื้อแม่
ของแท้นะครับ
บ่ได้กินมื้อบางอย่างเออ
สดเลยเหลือแต่มันยางเนาะ
นอนมาดิฝันไปตัวทิพย์ตัวแดน
ดาวอยู่นี่เหลือ
ฝันว่าเนี่ย
เหลืออีกสามขาเอาไว้แต่แจกตอนปิดวง
ครับ
เอามาขาเดียว
แม่
อีกสามขาเลี้ยงไว้
เอาเลี้ยงไว้แต่แจกไปตอนปิดวงครับแจกงัวสองตัวคุณ
ที่เลี้ยงมันเนี่ยครับปาดชีนนี่สิ
เอาอีกวะจะเอามาอีกขาหนึ่ง
มันสิย่างได้บ่ล่ะ
เออมันกันนอนอยู่
ครับครับครับ
ตอนนี้พิเศษจ้ะครู่
มื้อนี้เตรียมสถานที่แล้วครับนี่
จ้า
เตรียมสถานที่
ตอนนี้จากน้องพิมพ์นะครับ
ภาพยนตร์คายอ้อบอสโจ
มาครับพี่น้องพิมพ์หน้าคำให้
45ปลาแล้ว
โบแมนจ้ะ
พิมพ์อย่าง
ขอพิมพ์พาเลาะ
จากพิมพ์พาเลาะอ๋อ
ไปแม่ นอก
อันนี้จะได้นี่ดูแลอยู่นี่
อยู่นี่ถ่ายนี่
เทียบเลยครับ
เบิดขึ้น
ดูแลมึงกำลังแก่พี่น้องเขาขาดหยัง
รถของน้ำของน้ำ
ผมเนาะผมกินย่างดาว
บอกตัว
นี่หอดข้าวเหนียวดิ
เอาไปที่นั่งแก่ป่ะ
โอ้ยไอ้นนท์จะไปงานบ่เนี่ย
ไป
ไปอยู่ติ
เขาบ่ไปเฮ็ดจังไดเนาะ
โอ้ยบ่ไปก็ได้เด้อบ่มีประโยชน์อิหยัง
โอ้ย
ไปนอน
ไปขี้ไร่ปานนั้น
ติบ่บอกว่าเจบีอยู่ในเมืองคอยทารถเขามาแต่บ่าย 3พุ่น
อยู่ในเมืองตัว
ผมบ่ได้นอนสองมื้อตั้งแต่มาจากพุ่น
ไปเด้อเมืองแย่งพี่เมืองแย่งน้องเขาเด้อเดี๋ยวไอ้กลับมามื้อนี้
ครับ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 เฮ้ยพาไปเบิ่งไปตะวันแดงก่อนแล้วก็จังเข้ามาก็ได้หรอกครับฮะ
เสาไปว่าแต่เสาออกแต่เสาบ่ไกลดอก30โลครับ
เตรียมสถานที่ครับพระรำพิธี
กูบ่รอนอยู่นี่รถ
ทางปลอดภัยครับผม
ได้ทรงผมเจ้าแม่งคือเท่แล้วก็อยากได้ทรงนี้
เอ้าที่มาส่งผมนี่
เห็นบ่
อยู่ใน TikTok ที่เขาว่าอ้ายเจ้าเฮ็ดจังไดเจ้าคือจังไดเจ้าคือตัดผมทรงนี้ว่าซั่นก็เลยว่า ตัดผมนี่เจ้าของเป็นสร้างตัดผมแม่นบ่
โอ้
ก็เลยตัดเอง แต่ว่าก่อนที่ตัดเองนี่คือช่วงนั้นฝนตกเห็ดละโงกมันออกหลายทางกำไฟเมืองอุดร
บ้านเจ้าอยู่อุดรติ
อุดรอยู่อำเภอเพ็ญ ไปเก็บเห็ด ไปไต่เห็ดละโงกยามมื้อคืนบ่ล่ะ ดอกใดก็จุ่มมูลูมูลูเนาะ ตื่นยามมื้อเช้ามาก็บ้าตัดทรงเห็ดละโงกก็น่าว่าซั่น กรรไกรนำเลย
เอาเองเลย ตัดเองเนี่ย
ตัดเองเลย
ก็เลยเป็นคาแรคเตอร์เจ้าของเลย
พอแต่ตัดเองแล้วปุ๊บ ไปเที่ยวงานรถแห่ของทีมออดิโอ ไปเต้นแยะๆๆ หั่นละ เต้นส่ำนั่นละ สองมื้อคนเบิ่งล้านกว่า เอาแล้วบาดนี้ล็อกทรงผมนี่เลย
เออ คือดิ คืออีหลี
เฮ็ดคลิปใดคนก็บ่อยากเบิ่ง คันเต้นหน้าตายๆ คนมันเบิ่งดี
เออ เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าของนี่เป็นคนที่ผมมีความสุขเวลา
เจ้าหอยหลวงปู่หยัง
หลวงปู่พระอาจารย์ตุ้ยครับ โอ้ อำเภอเพ็ญ เห็นคนมีรอยยิ้ม มีคอมเมนต์มีแต่ดีเลยมีความสุข
ครับ
เฮ็ดไป เฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆ มีโอกาสมาซอย มาแต่เช้าหุ่นเหย้าเบิดมื้อ
ว่าอันโทรหาว่าสิบอกหน้าบ้านมันมืดซั่นดอก ทุกเทื่อเห็นเปิดไฟริมฮูรัวอยู่
ให้เด็กน้อยไปเปิดให้ มันเปิดบ่เป็น
เปิดไป
ออกไปเปิดแล้ว มีหยังโทรหาไปเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวไปหาพี่ท็อปอยู่สนามบินก่อน
อ๋อ
ขาดเหลืออีหยังก็ให้โทร เดี๋ยวหนูสิให้เด็กน้อยมาเบิ่งให้
ได้ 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 ที่แรก
เจ้ามานอนไสพี่ท็อป
ก็สิบ่นอนเฮียนบ่ บ่รู้ เธอขึ้นไปนอนเทิงเฮียนตัว
เออ นอนไสก็บ่ยากดอก นอนรีสอร์ทก็ได้ดอก รีสอร์ทหลายห้องอยู่
เออ ถ้าหัวกะมาตินี่
ไอ้เสี่ยงเพียวมาฮอดแล้วบ่ซั่น
บ่ อันเขาเจ้าไปนอนใส่บ่
เดี๋ยว
นี่ครับ เฮียหมูหยองมาฮอดแล้วครับ
มาที่ไหนนะ มากินเนี่ย สวัสดีครับ
ไปเบิ่งหมอลำบ่ ให้ไปเที่ยวตะวันแดง
อ๋อ ผมต้องเป็นไอ้ผู้บริหารแทนหนุ่มโจครับ โอ้ เพราะว่าหนุ่มโจไปพุ่น โอ้ แล้วผมก็เลยต้องเบิ่งแยงแทนครับ
สบายเลย สบาย
ประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วล่ะ
ครับ
ครับ สิเบิ่งเจ้าของแล้วตอนนี้ บ่ได้เบิ่งผู้อื่นแล้วเนี่ย เริ่มเมาแล้ว
คือเฮ็ดคักแท้ หอยไปเป็นขาไหม
เอากับเนี่ยแหละครับ สิได้หลายซ่องบ่ เห็นว่าคุ้ม
เอ้า นิ่ม ไอ้
ต้มไก่ครับ ต้มไก่ ต้มไก่เอา
เสี่ยโจ้ เสี่ยวบอสโจ โอ้ บ่าวโจ้ บ่าวโจ้ เสี่ยวบอสโจ ปาด สมพอดโทรนำผมเหรอแม่ บ่ได้เที่ยมาต้มไก่อยู่นี่ตัวนี้
ว่าน ปุ่นขางัว
มื้ออื่นมาตัว ก็ต้องมาตัว
ก็ต้องมา
ดูแลซอยกันตัว อิหยังก็ได้ ปิดวงก็ต้องมาดูแลซอยน้องตัว
มาสั่นดิ
เออ สิจ้างดอก เจ้ามือจักบาท
โอ้ย มาทันเหรอ
มื้อละ 5,000 ก็ได้ดิล่ะ
เฮ้ย แก้ว
เออ
เดี๋ยวเฮขอขึ้นแล้ว
เอาสิย่างไปพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้
กินข้าวปะ
เงินอยู่ในกระเป๋า ว่าท่านเอาส่งสอนดอยู่ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ มื้ออื่นอย่าลืมนะครับ มื้อบวงสรวง หนังภาพยนตร์คายอ้อครับ ของทีมงานสาวน้อยเพชรแพง บริหารงานโดยบอสโจ ยมนินทร์
การงานสร้าง
ตอนนี้มาเดียวสิเฝ้าดูแลบ้านอยู่นี่ครับ เอา พ้อกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้